ในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราควรมีเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น ปล่อยเช่าระยะยาว เพื่ออยู่อาศัยหรือเพื่อการค้าขาย เมื่อมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว ต่อมาคือ เลือกทำเลที่เหมาะสม เช่น ทำเลดีปล่อยเช่าได้ในอนาคต เป็นย่านที่มีแผนทำเส้นทางรถไฟฟ้า หรือเดินทางง่าย ที่สำคัญอย่าลืมศึกษาผังเมืองเบื้องต้น อย่างบางย่านอาจมีความเสี่ยงน้ำท่วมมากกว่าย่านอื่นๆ นอกจากทำเลแล้ว สภาพแวดล้อมก็สำคัญไม่ต่างกันนะ สุดท้ายนี้ การจะลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูง อย่างอสังหาริมทรัพย์ จำเป็นต้องมีการศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนเสมอ มองหาช่วงเวลาที่เหมาะสม และสถานการณ์เศรษฐกิจที่ใช่ แน่นอนว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงที่จะต้องคำนึงถึง ซึ่งเราจะมาพูดถึงความเสี่ยงในคลิปถัดไป